ตั้งโลกตั้งโลก เห็นไหมเห็นร่องไหม ตามร่องนะอย่าออกซ้ายขวา
ตามร่องตามร่องตามร่อง
2ห่าง39 59
ถึงมันจะยากแค่ไหน เราก็ต้องทำ เราต้องปักธงชาติ พื้นที่นี้คือมันเป็นความหวังของคนทั้งชาติ
สิ่งที่เขาพยายามจะทำมาตลอดก็คือการปักธงที่ 350
แต่ปณิธานที่เราตั้งไว้ด้วยกันคือ เราต้องทำให้สำเร็จแล้วก็ปักธงเอาแผ่นดินเราคืนมาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่เคยเสียดาย เนินนั้นต้องเป็นของไทยให้ได้ธงชาติไทยต้องขึ้นให้ได้
ก็อยากขอบคุณแกที่แกยื้อให้ผมออกมาได้ครับทั้งสองคนเลยครับยิงป้องกันให้ผม
เราใช้คนแรกไป2คนกับการได้อธิปไตยที่เนิน 350 มา เพื่อนพี่น้องร่วมรบบริเวณแนว ทำสำเร็จ
มันยิ่งใหญ่มากครับ ที่ได้เนิน 350 มาก็เพราะทั้งสองคน
หลังจากเริงก็บอกเหมือนกันนะว่าน้องพี่พากลับบ้านแล้วนะ สำเร็จแล้วที่หมายสำเร็จแล้วเรามาปักธงพร้อมกัน
จุดสูงสุด มันก็จะเป็น ความทรงจำและไม่มีวันลืม
กรรมจะจารึกไว้ ให้จดจำไม่ลืม
อย่าหวั่นไหวกับจิตที่หวาดกลัว ความสูญเสียคืออนิจจัง แต่ความกลมเกลียวคือกำลัง ใจหลายร้อย ที่แยกกันอยู่ เมื่อนำมารวมสนิทแนบเป็นใจเดียวกันแล้ว ข้าศึกนับพัน ก็จะเอาชนะได้
หนึ่งชีวิตขอพลีเพื่อแผ่นดิน หนึ่งดวงใจ ทวินแต่เพียงเธอ เมื่อมีภัยรุกรานจะต้านทานเสมอ ขอเธอ จงอย่าหวั่นไหว หนึ่งชีวิตขอสู้จนชีพวายหนึ่งใจหมายเพียงให้ชาติเป็นไทย ตอบแทนคุณพื้นดินแม้สิ้นลมหายใจ วีรกรรมจะจารึกไว้ ให้จดจำไม่ลืม หนึ่งชีวิตขอพลีเพื่อแผ่นดิน หนึ่งดวงใจทวินแต่เพียงเธอ เมื่อมีภัยรุกรานจะต้านทานเสมอวีรกรรมจะจารึกไว้ ให้จดจำไม่ลืม
ตั้งโลกตั้งโลก เห็นไหมเห็นร่องไหม ตามร่องนะอย่าออกซ้ายขวา
ตามร่องตามร่องตามร่อง
2ห่าง39 59อันนี้เกาะกันเลย
ถึงมันจะยากแค่ไหน เราก็ต้องทำ เราต้องปักธงชาติ พื้นที่นี้คือมันเป็นความหวังของคนทั้งชาติ
สิ่งที่เขาพยายามจะทำมาตลอดก็คือการปักธงที่ 350
แต่ปณิธานที่เราตั้งไว้ด้วยกันคือ เราต้องทำให้สำเร็จแล้วก็ปักธงเอาแผ่นดินเราคืนมาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่เคยเสียดาย เนินนั้นต้องเป็นของไทยให้ได้ธงชาติไทยต้องขึ้นให้ได้
ก็อยากขอบคุณแกที่แกยื้อให้ผมออกมาได้ครับทั้งสองคนเลยครับยิงป้องกันให้ผม
เราใช้คนแรกไป2คนกับการได้อธิปไตยที่เนิน 350 มา เพื่อนพี่น้องร่วมรบบริเวณแนว ทำสำเร็จ
มันยิ่งใหญ่มากครับ ที่ได้เนิน 350 มาก็เพราะทั้งสองคน
หลังจากเรียนก็บอกเหมือนกันนะว่าน้องพี่พากลับบ้านแล้วนะ สำเร็จแล้วที่หมายสำเร็จแล้วเราปักผมเรามาปักธงพร้อมกัน
จุดสูงสุด มันก็จะเป็น ความทรงจำและไม่มีวันลืม
วีรกรรมจะจารึกไว้ ให้จดจำไม่ลืม
อย่าหวั่นไหวกับจิตที่หวาดกลัว ความสูญเสียคืออนิจจัง แต่ความกลมเกลียวคือกำลัง ใจหลายร้อย ที่แยกกันอยู่ เมื่อนำมารวมสนิทแนบเป็นใจเดียวกันแล้ว ข้าศึกนับพัน ก็จะเอาชนะได้
หนึ่งชีวิตขอพลีเพื่อแผ่นดิน หนึ่งดวงใจทวินแต่เพียงเธอ เมื่อมีภัยรุกรานจะต้านทานเสมอขอเธอ จงอย่าหวั่นไหว หนึ่งชีวิตขอสู้จนชีพวายหนึ่งใจหมายเพียงให้ชาติเป็น ไทย ตอบแทนคุณพื้นดินแม้สิ้นลมหายใจ วีรกรรมจะจารึกไว้ ให้จดจำไม่ลืม หนึ่งชีวิตขอพลีเพื่อแผ่นดิน หนึ่งดวงใจทวินแต่เพียงเธอ เมื่อมีภัยรุกรานจะต้านทานเสมอ วีรกรรมจะจารึกไว้ ให้จดจำไม่ลืม